ข้าว เขาดักแมลงนะคะ ตรงหญ้าก็เยอะๆโน่นเออขาวอาทิตย์ก็สลัวสลัวนะคะ หมอกปกคลุมไปทั่วท้องทุ่งนานะคะ สวยมากเลย ดอกทะเลหมอก โน่นทางโน้นยิ่งหนา ดูสิคะยอดหญ้าดอกหญ้า พื้นหญ้าก็มีแมงมุมกางมุ้งนะคะ หรือว่าตากผ้าอ้อมนะคะ กันฝน เข้าไปด้วยใยแมงมุมนะคะ ตรงใบข้าว แมงมุมเยอะ บ๊ายบายนะคะทริปนี้มีแต่หมอก ใบข้าวก็เฟก็สวยเข้าบรรยากาศ ตรงพื้นหญ้า ว้าว นกไปแล้ว นกไปแล้ว กันหมอก ดักแมลงไปด้วยนะคะ ต้องยาวหน่อยละ นกสวยสวยไปแล้ว กันหมอก ดักแมลงไปด้วยนะคะ ต้องยาวหน่อยละ พื้นหญ้าก็มีแมงมุมกางมุ้งนะคะ หรือว่าตากผ้าอ้อมนะคะ กันฝนผ่านใยแมงมุมนะคะ สวยจริงๆ ผ่านใยแมงมุม ผ้าเข้าไปด้วยใยแมงมุมนะคะ ตรงใบข้าว แมงมุมเยอะ บ๊ายบายนะคะทริปนี้ผ่านใยแมงมุมนะคะ สวยจริงๆ ผ่านใยแมงมุม พระชมบรรยากาศ เมืองในหมอกทุ่งในหมอกนะคะ ทุ่งที่ขอบคุณจ้าอาทิตย์ก็สลัวสลัวนะคะ หมอกปกคลุมไปทั่วท้องทุ่งนานะคะ สวยมากเลย ดอกยานกสวยสวยไปแล้ว นี่ขอบคุณจ้า นกสวยสวยไปแล้ว ก็มีแต่แมงมุมนะคะใยแมงมุมเต็มเลยเนาะใยแมงมุมเต็มเลย นี่ขอบคุณจ้ากาแฟก็สวยเข้าบรรยากาศ ตรงพื้นหญ้าว้าวนกไปแล้วนกไปแล้ว ชมหมอกแต่เช้านะคะหกโมงเช้า สวยมากเลยนะคะ นี่ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้ากาแฟก็สวยเข้าบรรยากาศ ตรงพื้นหญ้าว้าวนกไปแล้วนกไปแล้ว เข้าไปด้วยใยแมงมุมนะคะตรงใบข้าว แมงมุมเยอะ บ๊ายบายนะคะทริปนี้ขอบคุณจ้าใบข้าว เขาดักแมลงนะคะตรงหญ้าก็เยอะๆโน่นเออขาวทะเลหมอก โน่นทางโน้นยิ่งหนา ดูสิคะยอดหญ้าดอกหญ้า ชมหมอกแต่เช้านะคะหกโมงเช้า สวยมากเลยนะคะ พื้นหญ้าก็มี แมงมุมกางมุ้งนะคะ หรือว่าตากผ้าอ้อมนะคะกันฝนนี่ขอบคุณจ้า กันหมอก ดักแมลงไปด้วยนะคะ ต้องยาวหน่อยละนี่ขอบคุณจ้า ชมหมอกแต่เช้านะคะหกโมงเช้า สวยมากเลยนะคะ ก็มีแต่ แมงมุมนะคะใยแมงมุมเต็มเลยเนาะ ใยแมงมุมเต็มเลย กันหมอก ดักแมลงไปด้วยนะคะ ต้องยาวหน่อยละกาแฟก็สวยเข้าบรรยากาศ ตรงพื้นหญ้าว้าวนกไปแล้วนกไปแล้ว ชมบรรยากาศ เมืองในหมอกทุ่งในหมอกนะคะ ทุ่ง ขาวไปด้วยใยแมงมุมนะคะตรงใบข้าว แมงมุมเยอะ บ๊ายบายนะคะทริปนี้ พื้นหญ้าก็มี แมงมุมกางมุ้งนะคะ หรือว่าตากผ้าอ้อมนะคะกันฝน พื้นหญ้าก็มี แมงมุมกางมุ้งนะคะ หรือว่าตากผ้าอ้อมนะคะกันฝน พื้นหญ้าก็มี แมงมุมกางมุ้งนะคะ หรือว่าตากผ้าอ้อมนะคะกันฝนอาทิตย์ก็สลัวสลัวนะคะหมอกปกคลุมไปทั่วท้องทุ่งนานะคะ สวยมากเลยดอกหญ้านกสวยสวยไปแล้ว พื้นหญ้าก็มีแมงมุมกางมุ้งนะคะ หรือว่าตากผ้าอ้อมนะคะ กันฝน ชมหมอกแต่เช้านะคะ หกโมงเช้า สวยมากเลยนะคะ กันหมอก ดักแมลงไปด้วยนะคะ ต้องยาวหน่อยละ ใบข้าว เขาดักแมลงนะคะ ตรงหญ้าก็เยอะๆโน่นเออขาว ชมบรรยากาศ เมืองในหมอก ทุ่งในหมอกนะคะ ทุ่งอาทิตย์ก็สลัวสลัวนะคะ หมอกปกคลุมไปทั่วท้องทุ่งนานะคะ สวยมากเลย ดอกชมบรรยากาศ เมืองในหมอก ทุ่งในหมอกนะคะ ทุ่ง พื้นหญ้าก็มีแมงมุมกางมุ้งนะคะ หรือว่าตากผ้าอ้อมนะคะ กันฝนใบข้าว เขาดักแมลงนะคะ ตรงหญ้าก็เยอะๆโน่นเออขาวมีแต่แมงมุมนะคะ ใยแมงมุมเต็มเลยเนาะใยแมงมุมเต็มเลย กันหมอก ดักแมลงไปด้วยนะคะ ต้องยาวหน่อยละ พื้นหญ้าก็มีแมงมุมกางมุ้งนะคะ หรือว่าตากผ้าอ้อมนะคะ กันฝนนี่ขอบคุณจ้า นกสวยสวยไปแล้ว ทะเลหมอกโน่นทางโน้นยิ่งหนา ดูสิคะยอดหญ้าดอกหญ้า กันหมอก ดักแมลงไปด้วยนะคะ ต้องยาวหน่อยละ ผ่านใยแมงมุมนะคะ สวยจริงๆ ผ่านใยแมงมุม พระมีแต่แมงมุมนะคะ ใยแมงมุมเต็มเลยเนาะใยแมงมุมเต็มเลย ผ่านใยแมงมุมนะคะ สวยจริงๆผ่านใยแมงมุม พระ พื้นหญ้าก็มี แมงมุมกางมุ้งนะคะ หรือว่าตากผ้าอ้อมนะคะกันฝน ชมหมอกแต่เช้านะคะหกโมงเช้า สวยมากเลยนะคะ ทะเลหมอก โน่นทางโน้นยิ่งหนา ดูสิคะยอดหญ้าดอกหญ้า ชมบรรยากาศ เมืองในหมอกทุ่งในหมอกนะคะ ทุ่งทะเลหมอก โน่นทางโน้นยิ่งหนา ดูสิคะยอดหญ้าดอกหญ้า ใบข้าว เขาดักแมลงนะคะตรงหญ้าก็เยอะๆ โน่นเออขาวกาแฟก็สวยเข้าบรรยากาศ ตรงพื้นหญ้าว้าวนกไปแล้วนกไปแล้ว นกสวยสวยไปแล้ว อาทิตย์ก็สลัวสลัวนะคะหมอกปกคลุมไปทั่วท้องทุ่งนานะคะ